หนึ่งหมุนนะเมื่อกี้50 50 50คาถาหนึ่งหมุน ส่งเฉยๆไม่เอาหมุนแล้ว ลุกนั่ง5 ที <laughs> ทำไมเราโชคดีจัง หมุนนะ หมุนไปแล้วนะ ลุกนั่ง5 ที ปีใหม่เที่ยวไหนยังไม่รู้เลยค่ะ เอาทุกวันนี้ก่อน ตามใจลุกนั่ง5 ที เราต้องลุก ก็ลุกนั่งปกติปะ 1 2 3 4 5อันนี้ถ้าสมมติเป็นวงล้อเราลุกนั่งแบบธรรมดา ถ้าเราตั้งโปรเราจะลุกนั่งแบบไม่ธรรมดา ก่อนและฉันจะพาเธอลอย ขอบคุณนะคะ เดือนใหม่แต่ว่ากำลังจะกลายเป็นปีเก่าอ่ะทุกคน มันเป็นเดือนใหม่นะแต่มันจะเป็นปีเก่าแล้วอ่ะ พี่โต มาเป็นฮีโร่ให้หน่อยสักวันหนึ่งเร็วๆ mini heart 5 ทีฮ่า เราต้องหมุนเราต้องส่งคาถาก่อน50คาถาเราจะให้1หมุน พี่ซาสวัสดีค่ะ50คาถา1หมุนนะคะพี่ตาลสวัสดี เดือนที่แล้วไม่ดีแต่เดือนนี้ดีแน่ๆ December ดีจริงดีทั้งเดือนเลย วันนี้สวยจัง พี่ตั้ม หนูอยากเป็นกวางน้อย อันนี้คือเขากวาง หนูอยากเป็นกวางน้อย ความรักทำให้ตกหลุม ความรักทำให้หลงลึก
ปลอบใจตัวเอง
ว่าฉัน
ฉันมาไกลเกินย้อนไปได้ ไม่ไหว น้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง กลับคอย
สวัสดีค่ะพี่เดี๋ยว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  โอ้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  พี่ตูมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ป่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอให้
อยากเป็นซานต้า ลงไหมทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเจอกันดึกๆเช้าๆดิ
หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้ป่า
ฉันไม่เคยจะเศร้าเลยเวลาที่อยู่กับฉัน ฉันก็แค่อยากเมารักอยู่กับเธอทุกวันยิ้มกันแบบนี้ตลอดไปได้ไหมชีวิตมีครั้งเดียวอยากทำให้สดใส น้องแก้มกลมเธอเป็นคนนิสัยดีจะจับใครอยากจับเธอเป็นคู่กรณี I'm so happy we want we want อธิษฐานทุกวันขอเป็นคนสำคัญ
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะ
เจอใครๆเธอก็ชมไหมนะ
พี่ๆทำอะไรกันอยู่คะ
จริงดิเอายังไงดี
Energy หนูยังจะไม่มีนะเพราะว่าแบบเพิ่ง comeback มาแหละ
You so cute เวลาอยู่ยิ้ม
หนูเพิ่งกลับมา
คนอะไรน่ารักซะจริง
ขับรถกลับบ้านก่อนโอเคค่ะขับรถดีๆนะ
อยากได้เธอมาแนบแอบอิงไกลๆ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอ
ขับรถดีๆค่ะ อันไหนน่ารักกว่ากัน
ให้ตายหาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า
ระหว่างอันนี้นะทุกคนดูช่วยหนูนะอันนี้นะ ระหว่างอันนี้
เธอเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
เนี่ยระหว่างอันนี้นะ อันนี้อันเมื่อกี้กับอันนี้
แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจ
อันไหนน่ารักกว่ากัน
เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ไม่ลงเอยเท่าไหรโอเคโอเคเธออย่าเพิ่งแปลกใจ
อันไหนน่ารักกว่ากัน
ที่ฉันมีไม่ได้มีจากใครฉันเป็นคนดีไม่ได้มีฤทธิ์เดชให้เธอคนดีให้เป็นคนพิเศษ
กู๊ดไนท์ค่ะ อันหนึ่งหรือว่าอันสอง
เล็ก
อันที่หนึ่งหรืออันที่สอง
จะมีรัก